หนึ่ง สอง สาม
เห็นว่าพี่น้องกำลังหยิบเอาเห็นว่า
สี่ นับหนึ่ง
เพื่อนสองพี่น้องได้ยินว่า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ทุจ้า
ทุจ้า
วันนี้น้องมานาโชว์ชุดสวยอะไรจ๊ะ
ไม่มีชุดสวยค่ะ กินข้าวดีกว่า วันนี้โชว์กินข้าวนะ
วันนี้โชว์กินข้าวจ้ะ กินข้าวกับอะไรแม่
ไข่เจียว
ไข่เจียวเด้อพี่น้อง
ข้าวไข่เจียวค่ะ
มา มา มากินข้าวลูกมา ขอโทษเหมือดเด้อพี่น้อง เหลี่ยมตานำ
นี่นะ แม่จับให้ แม่จับมันเลอะ
กินกินมา อ่ำ เอ้ย คนสวยกินข้าว
โอ้ ข้าวเจ้า
กินเอิ้นลุงป้าน้าอากินนำยัง
มาค่ะ มากินข้าวนำหนูแน่ กินข้าวนำมานาแน่ แม่กินนำ อื้อหือ อุ้ย อร่อย ทำไมอร่อยจัง ไข่เจียวอะไรเนี่ย อื้อหือ
ไข่เจียวพิเศษใช่ไหม
โอ้โห ไข่เจียวอร่อยมากที่สุดในโลกเลย
อร่อยมาก อ่ำ เอ้ย อ่ำ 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 อ่ำ
มือใหญ่เลย
คำใหญ่ อ่ำ อันแพมเพิร์สอะหัวก็ใส่เด้พี่น้อง มันนั่งเป็น
พ่อหันใส่บ่ถืกแง้ม
มันบ่ถืกแง้มมันว่า
เบิ่ง
จริงๆแล้วหัวก็ใส่เด้พี่น้อง เลี้ยวเบิ่งอาจจะว่าแพมเพิร์สเต็ม มันบ่แม่นเด้ มันใส่ พอใส่ให้แล้วมันผิดทางบ่แม่
เอามา
เอากินกินกินเร็ว กินโชว์ลุงป้าน้าอาเร็ว
แม่ก็กินเอง หนักหลายกินข้าว
ให้ก็บ่เล่นลูกโป่งสะหมดแล้วนะ เอากินอีก อ่ำ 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 โอ้ย พอละดีใจลูกสาวกินข้าว เริ่มกินแล้วเด้พี่น้อง กิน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 
อยู่มื้อละเทื่อ
กินกินกิน มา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  ยามเล่นจังเล่น
มาเร็ว มาเร็ว แม่กินเบิดเลยนี่ ทำประมาณ
มานะ มา มากินนำแม่เร็ว โอ้ย อันนี้ก็จักป้อนลูกหรือกินเอง พวกพี่น้องนี่ก็ได้ <laughs> สดเอา สดเอา เอา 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 มามัมเร็ว เอา เอา
เอาลูก เอาปาก เอาปาก
อ่ำ โอ้ย กิน โอ้ย หลายคำเลยนะแม่เนาะ
สงสัยหิว
หิว
เอาแบบนี้แหละ เอาจนหิว สั่นแล้วก็ย่อมกิน
เด็กน้อยก็เป็นหมดทุกคนมาเวลากินแล้ว คันบ่ย่างก็หลบตรงนั้นหลบตรงนี้แล้วก็ย่าง เอาย่างอะไรกัน เอา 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 อ่ำ อ่ำ เอ้ย ที่เก่งทำไม
ตบมือ ตบมือ
ตบมือ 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 เออ
เก่งจังเลย เอาตบมือชมเชย
ตบมือ ตบมือ ตบมือ
ทุจ้า
ทุจ้า ทุจ้า ดูจ้าดูจ้า
ทุจ้า
ดูจ้า ตบมือให้ตัวเองแล้วตบมือให้ตัวเองแล้ว
เสียงเชียร์พ่อนี่ก็สุดยอดนะ
<laughs> พ่อละกักก็ลูกดึงรถดึงดึงดึงก็ได้รถดึงดึงดึงก็ได้
นะจ๊ะ
วันนี้วันศิล มันนาขึ้นแล้วใช่ไหม มันนาขึ้นแล้ว มันนาขึ้นแล้ว
โอ้โหกินข้าวเก่งจังเลย
กินข้าวเก่งจังเลยลูกพ่อสุดยอดมากจะไปไหนเหรอไปกินข้าวกัน เอาลูกเอา
ไปซื้อปลานิ่นเนาะ
ไปซื้อปลานิ่น เอาพี่น้องย่างวนไปวนมาเนี่ยสิกินย่ำใดมัน อ้ำโอ้พี่น้องบ่เห็นเลยคำ
สุดยอด
คำใหญ่บ่มัน
เต็มปาก
โอ้ยครับ เอา
เกี่ยวเต็มปาก
เอาแม่ก็กินน้ำกันนะแม่มันเอาโชว์ลงไปอ้ำ
จะไปเหยียบฟักแม่เฮ้ย
อันนั้นเจ้าเฮ็ดยังไงลูกเจ้ากินก็ขอก็ลืมมัน
ไข่ทอดไข่เจียวอย่าง
อ๋อไข่เกี่ยว
มันน่าชอบ
ไปลูกไปกินนะแม่เร็ว
นี่แม่ซื้อมาให้ใหม่จากไข่ นมฟองอ่ะ
พี่น้อง วันนะป้านอุปกรณ์เพิ่นเนี่ยพี่น้องวัตถุดิบเพิ่นบ่แม่น เครื่องกินของแม่กับลูกกันวันนี้ อันนี้ก็ของเพิ่นข้างในแกฮอดกล่องเนาะอันนี้เนาะ แอนฟาแลกนี่มีพี่น้องถามอยู่ว่าเอามาน่ากินนมหยังนี่ได้พี่น้องแอนฟาแลก อันนี้จากเริ่มตั้ง1 ปีขึ้นไปหา3มันก็แม่
ตั้งแต่6 เดือนถึง3
6 เดือนถึง3 ปีว่าอันนี้ก็แนวซักผ้า อันนี้ของพ่อนี่ พ่อมากหลายมานี่ไข่ แล้วก็อันนี้ยังก็ไข่ยังก่อนสีชมพูเขาก็ลืมซื้อไข่เยี่ยวมา ไข่เยี่ยวมา กับน้ำมันพืชกับแนวห่อดากเพิ่น ไปตลาดก็หมดละ 2,000 3,000 4,000ละซุมนี้ก็ได้ เอากินนี่วันนี้ มาอีกมาอีก โอ้อิ่มแล้วสงสัยอิ่มโอ้หลายคำเลยเนาะ
เอาคำสุดท้าย
คำสุดท้ายคำสุดท้าย
กินแล้วเดินเอาเอา
อิ่มเลยทีแม่
ว้าวแล้วอิ่มแล้ว
สรุปแล้วบอกพี่น้องดูกินจักกัน กินจักกันคำ
5-6 คำ
โอ้เก่งเลยนะแม่เนาะหาหกคำเนี่ยมันซ้ำกินนม2 ขวดเนี่ย มันเปรียบเทียบแม่นบ่ล่ะ วันนี้ก็เลยที่เป็นอันเอี้ยมาหน้าที่กินวันนี้ เอา
เย่เสียดาย
เย่กับน้องเดี๋ยวก็ใหญ่ท่านกัน นี่เราก็เป็นหมู่กันพากันหาขี่มอไซค์เซินแถวมุกดาหาร <laughs> แนวในโควิดที่เศร้าให้เจ้าได้เซินดีๆนะแม่เนาะตอนนี้ก็เซินไปไสไก่กับอะไร ให้อย่างอ่ะ ไปยังอีกโอ้ยจะไปยกคอมพลอยยังมุดพี่น้องความเกิดโอ้แม่แม่แม่ อยากออกไปเล่นแล้วบัดนี้เพิ่นนะ เดี๋ยวจะยังไปแดดยังฮ้อนอยู่ลูก แดดยังฮ้อนอยู่นะแม่เนาะ ไปก็ฮ้อนครับ
เอากินข้าวเสร็จแล้วจะไปไหนต่อคะที่รัก มาเลย
ที่รักจะพาไปตลาด
เอ้ย ไปเอากระเป๋าอะไรมาสะพายนะ วาย เมียของตัวเอง วาย
ของพ่อ
วาย ไม่น่า คุณนะพี่น้อง บ่แนมกล้องเลยเด้อค่ะ อ๋อ แม่นเพียงนะคุณ สิไปใช่นี่ หืม มานั่งหน้าแล้วนี่ คุณ <laughs> เอาเห็ดปากอยู่ทำไมอ่ะ เอาไหม เอาไหม เอ้ย พี่น้องคะ สิออกตลาดเด้อ พี่น้อง สิออกไปซื้อผักค่ะ บ่มีผักกิน ใกล้ๆ พี่น้อง ตลาดจาก 5 โลได้บ่
ประมาณ 5 โล
ปากจู ปากจู
ตลาดอะไรนะชื่อมัน
คำมาห้วน
ตลาดบ้านเรานี่เอง ไปไกลก็บ่ได้ ต้องเซฟตัวเอง
น้องเพิ่นหน่อยได้จ้ะ กินอิ่มหรือยังข้าวนะ ฮะ อิ่มหรือยังคะ โอ้ สาวอันนี้แม่ สาวผู้ให้ใหญ่นี่
ว่าขี่รถมาเมื่อกี้นี่ก็มีเด็กน้อยเล่น
เฮ็ดเธอเฮ็ดเพียงอันนั้น
โอ้ย เพิ่นบ่อยากให้ถ่ายเพิ่นความหมายนะ
มึงในท่านั่ง
บ่เลยเฮ็ดใส่กล้องใส่ลุงป้าน้าอาเลยเพิ่นนะ เฮ็ดดีกว่าก็เอากล้องใส่ ระวังเด้อบ่โดน หันด้านด้าน
หนึ่ง สอง สาม
เห็นว่าพี่น้องกำลังหยิบว่าวเห็นว่า
สี่ นับหนึ่ง
เพิ่นสองพี่น้องได้ยินว่าเอ้ย เว้าชัดเจนแล้วได้แม่ เริ่มเว้าชัดเจนแล้ว สอง
สอง
สาม
สี่ พ่ออย่าพูดตาม พ่อพูดตามหรอก เขาไม่พูด
เออ เสียงชัดเลยสอง
หนึ่ง สอง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า สายเป็นไง รถไฟบ๊อบทำไง รถไฟบ๊อบสอนหนูว่าไงมั่ง
พูดสองก่อนแม่เลยนะ
อันนั้น รถไฟบ๊อบสอนว่าไง เอาไว้น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย รถไฟบ๊อบสอนว่าไงคะ หนึ่ง สอง สาม รถไฟบ๊อบ สี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คนละอันถ่ายกับลูก ข่อยอยากอายลูก พี่น้องค่ะ ลูกข่อยหน้าเกี้ยงๆ ข่อยจักแม่นเพียงคือผีนี่
บ่แม่ เมื่อกี้นี่แม่ สองก่อนแม่เลยเด้ อย่างน้อยยังรู้จักว่าหนึ่งแล้วก็สองอีกเด้
จ้า แม่สอนประจำ
เออ หัว
หนึ่ง
จำ
สอง ไหนปวดทำปวดหัวทำไง ปวดหัวทำไง อันนั้น อาเชิญน่ารักจังเลยแม่ พ่อดูดิพ่อ
เขินว่ะ คลิปนี้น้องมานานับเลขชัดมาก
จ้า
จ้า
จ้าเร็ว จ้า เว้าหน่อยก็ลูก เว้าได้ ได้พี่น้องเฮาบ่เว้า
สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่ง สอง สาม รถไฟบ๊อบทำไง สอง สาม
รถไฟบ๊อบเขียว ขี่ในป่า อียา อียา โอ้ย ยังก็ <laughs> ฟังดูหลายพอฉันจำได้
รถไฟบ๊อบ พาไปเที่ยวในป่า E I E I O อะไรทำนอง
นี้แหละ มันเป็นภาษาอังกฤษ คำเขียนของแต่ละคำนะ มันเขียนว่าจั่งใดล่ะ เขาเจ้าก็เอามาเฮ็ดแต่ละโตให้เบิ่งแบบ สมมติว่าจั่งอัน U จังซี้นะ Y O U อย่างเงี้ย มี Y มี O มี U นี่แหละ
เขาสอนไปด้วย
เขาสอนไปด้วย
การ์ตูน การ์ตูนทุกวันนี้ดีนะ เขาสอนผักผลไม้พืช เขาสอนทุกอย่าง
อย่างผลไม้ อย่างแมงโก้อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
น่าสวยจังเลยเว้ย สวยจังเลย พนนะ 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 โอ้ย น่ารักจังเลยพ่อดูสิ ว้าย น่ารักนะ เฮ็ดกะเป็นนะ นะ ทำความน่ารัก โอ้ย ใจละ คุณป้า คุณลุง คุณน้า คุณอา ใจละลาย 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 ใจละลาย
ก็ดีใจที่สุดก็คือคำว่าสองกับสามเมื่อกี้นี่แหละ
บายบาย พอละค่ะ บายบาย ถึงตลาดแล้วค่ะ บายบาย love you
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บายบาย บายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บายบายค่ะ
เดี๋ยวพ่อจะไปคอยฝั่งนู้นเพราะว่ามันรก